รดผักเสร็จแล้วก็เลยจะพาเพื่อนๆมาชมหม่อนด้วยกันค่ะ หม่อนกำลังจะสุกค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาชมหม่อนกำลังสุกอัปเดต ผลไม้ ในสวนพี่น้อง อื้อหือ รสชาติจัดจ้านมาก <laughs> ไลฟ์สดได้ทุก <laughs> คิดอยากจะไลฟ์สดตอนไหนก็ไลฟ์ ทักทายเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้พามาชม ลูกหม่อนอร่อยอร่อย พาดูนะคะ เน็ตวันนี้ก็ไม่ค่อยดีเพราะว่า อากาศไม่ค่อยดีหลายวันแล้ว เน็ตไม่ค่อยดี หม่อนกำลังสุกค่ะพี่น้อง ดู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  ตอนแรกเขาเล็กๆ พอตอนนี้เขาโตใหญ่ ลูกใหญ่มากเลยพี่น้อง พามาชมลูกหม่อนสวยๆด้วยกันค่ะ กับบรรยากาศดีๆท้องฟ้า สภาพอากาศวันนี้มืดครึ้มเมฆ เมฆอาจจะ หนานิดนึง กับท้องฟ้าสวยๆค่ะพี่น้อง วันนี้พามาชมลูกหม่อนด้วยกันนะคะ วันนี้พูดคนเดียวไปก่อน <laughs> เพราะว่านานๆได้ทักทายพี่ๆ อาจจะได้เข้ามาไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ แต่ก็ ขอบคุณทุก กำลังใจที่ทักทายนะคะ พามาชม บรรยากาศดีๆที่หลังบ้านค่ะ พามาชมสักครู่ก็จะ เข้าบ้านแล้วค่ะ วันนี้จะพามาชมสวนม่อน อัปเดต ผลไม้กำลังสุกค่ะพี่น้อง เห็นไหม น่าอร่อยมากๆ บรรยากาศดีๆ พามาชมลูกหม่อนสวยๆค่ะ ตกแล้วตกแล้ว ลูกหม่อนสวยๆ กำลัง จุกค่ะพี่น้อง ดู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  รดผักเสร็จแล้วก็เลยพามา พาเพื่อนๆทุกคนมาชม สวนหม่อนด้วยกัน ขอบคุณทั้งเก้าดวงตานะคะ วันนี้พามาชมลูกหม่อนค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> นานๆเข้าสวนทีได้ทักทายทีก็เลยพามาชมลูกหม่อน สวยๆค่ะ ดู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  ความสวยงามของลูกหม่อน ขอบคุณทั้งยี่สิบดวงตานะคะ วันนี้พามาชมลูกหม่อนค่ะ นานๆได้มาทักทาย ก็เลยพามาชมนะคะ ลูกหม่อนสวยๆค่ะ ผลไม้ที่เราที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยพี่น้อง ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขนะคะ รดผักเสร็จแล้วก็เลยพาพี่ๆเพื่อนๆมาชมสวนหม่อนด้วยกัน กับวันดีๆ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ ทุกการเดินทางขอให้ปลอดภัยค่ะ ในเช้าวันนี้ก็อากาศสดใส บรรยากาศดีๆค่ะ ท้องฟ้าอาจจะมีเมฆหนาบ้าง ในบางส่วน ดกมากค่ะ ขอบคุณทั้งเจ็ดดวงตาและทุกใจทั้งสามดวงนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ เราจะมาทักทายกับสวนหม่อนสวยๆที่ชอบ สิ่งไหนที่เราชอบเราปลูกแล้วก็มีความสุขเนาะ ดกมากๆเลยค่ะ วันนี้ อืม ดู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 พระอาทิตย์ส่องแสง ของวันใหม่ในเช้าวันนี้ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ เก็บลูกหม่อนด้วยกัน ใครจะมาเก็บลูกหม่อนด้วยกันคะอืม รสชาติกำลังเปรี้ยวพอดีเลย ได้พริกเกลือสักหน่อยเนาะ สวยงามลูกใหญ่มาก อืม ดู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 สวยงาม เอ้ย เห็นไหมคะ ต่ำๆก็มีค่ะ สวยงาม วันนี้มาอัปเดต ลูกมันเบอรี่ หรือลูกหม่อนเนาะ เป็นผลไม้ที่สวยงาม ดูดูหอยเขาก็กระจับกินด้วย หอยเขาก็อยากกินเหมือนเรา หอยน่ารักมาก <laughs> เราจะพาไปดู <laughs> ดูดูพี่น้อง เราจะพามาดูแมวขี้ดื้อ ดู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  จะขึ้นไปทำไมครับ โอ้ย ตกซะเนาะขึ้นไปทำไม ฮะ ขึ้นไปทำไมครับ ลงมา ลงมาทำไม <laughs> ลงมา ดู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 เขาดื้อมาก ขึ้นไปเองก็ลงเองไม่ได้ เอาลงมาลงมา เร็ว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 อ่ะมามาเอาลงมาลงมา โอ้ยลงได้อย่าปีนทุกวันยังลงไม่ได้เนี่ยทำเป็นสำออย <laughs> เอาลงมาลงมา ขอบคุณทุกยี่สิบดวงตานะคะ ขอให้มีความสุขโชคดีค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ดูดูซุ้มลูกหม่อน สวยไหมคะ ซุ้มลูกหม่อน จ้า สวยสวยสวยขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ